ร้องยังไงคะ <laughs> ไปไหนแล้วล่ะลูกหมาร้องยังไงลูก ไม่นาน เออเออเออหมาร้องยังไงไหนหมาหมาร้องยังไง เนี่ยแมวล่ะลูกแมวร้องยังไง แมวร้องยังไงแมวร้องยังไง เมียว หมูร้องยังไงลูกหมูหมูร้องยังไง <laughs> เป็ดร้องไงเราเป็ดร้องไง เป็ดร้องยังไง ฮะ เอ๊ะ อะไรลูกเอาอะไรลูก ฮะ ไหนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวานไหนดูดิยิ้มหวาน แมวร้องไงลูกแมวร้องไง เมียว <laughs> อ่ะอ่ะพอก่อนพอก่อน พอก่อน เออเออ ตัวอะไรลูกใบไม้ใบไม้ ใบไม้นะ